สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆแฟนคลับทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมตรงนี้นะครับ ก็เจอกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ กับผม หนุ่มหน้ามนคนศรีสะเกษที่ชื่อว่าเซียนเด็กขุขันธ์นะครับ ผมเซียนเด็กขุขันธ์ครับนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมมีมวยรักมีมวยชอบนะครับ มาฝากพี่ๆเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ3ตัวนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธวันที่ 26 เมษายน 2566 นะครับ วันนี้ก็เป็นศึกของ มวยไทยพลังใหม่นะครับ 3 ตัวรัก 3 ตัวชอบครับ ย้ำนะครับพี่ๆ ชอบเหมือนกันก็ตามมา แต่ถ้าไม่ชอบก็สวน นะครับ ชอบเหมือนกันก็ตามมา แต่ถ้าไม่ชอบก็สวนได้ไม่ว่ากันนะครับ ตัวที่1ครับนะครับ ตัวที่1นะครับ ผมชอบไปที่กฤษมณีสวนจากคาเฟ่นะครับ ผมมองว่าดีกว่าคู่ชกครับนะครับ มองว่ารูปร่างสูงยาวใหญ่กว่า ทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงกว่า ความเชื่อถือดูดีกว่า แล้วก็การยืนระยะแรงปลายมั่นคงกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่1ผมชอบกฤษมณีนะครับ ตัวที่2ครับนะครับ ตัวที่2ผมชอบไปที่จอมโหดชอเกตวีนานะครับ ผมมองว่าดีกว่าคู่ชกครับ มองว่าดีกว่าคู่ชกนะครับ ความเป็นรุ่นพี่นะครับ เก๋าเกมกว่า ความเป็นมวยดีกว่า อาวุธมวยครบเครื่องกว่า อาวุธมวยหนักแรงกว่า แล้วก็หัวจิตหัวใจมั่นคงกว่า เพราะฉะนั้นตัวที่2ชอบไปที่จอมโหดนะครับ และตัวที่3ครับ ตัวที่3เนี่ยผมชอบไปที่รณชัยวินอุบลนะครับ ผมมองว่าดีกว่าคู่ชกครับ มองว่าดีกว่าคู่ชกนะครับ รูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าชกมวยสม่ำเสมอกว่า สภาพร่างกายดีกว่า การยืนระยะแรงปลายมั่นคงกว่า และที่สำคัญตรงข้ามเนี่ยมาเสริมแทนครับ รู้ตัวน้อยวันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่3ผมชอบไปที่รณชัยนะครับ ตามนี้นะครับพี่ๆ ตามนี้เลย ชอบเหมือนกันก็ตามมา แต่ถ้าไม่ชอบก็สวนได้ไม่ว่ากันนะครับ ส่วนที่เด็ดที่ขาดนะครับ ที่เด็ดสั่งเบียร์รอนะครับ สั่งเบียร์รอเน้นๆนะครับ สั่งเบียร์รอเน้นๆ วันนี้ผมชอบไปที่จอมโหดชอเกตวีนานะครับ เล่นจอมโหดแล้วสั่งเบียร์รอได้เลยนะครับ วันนี้ผมชอบมากๆนะครับ ของดีจากศรีสะเกษต้องจอมโหดชอเกตวีนาเท่านั้นนะครับ ตามนี้ครับพี่ๆ ตามนี้เลยสำหรับทีเด็ดของผม แล้วก็สำหรับตัวชอบของผมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่ไม่มีตัวช่วยในการเล่นมวยตู้ก็สมัครเข้ามาได้ครับสำหรับมวยหูและก็มวยลายของผมนะครับ มวยหูของผมก็จะเป็นมวยหูเซนเด็ดสิทธิ์จ่าต้น รายวัน 200 บาท รายสัปดาห์ 300 บาท แล้วก็รายเดือน 700 บาทนะครับ เสียงดังฟังชัดข้อมูลดีข้อมูลแน่นแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยมวยหูเซนเด็ดสิทธิ์จ่าต้น และใครไม่สะดวกสมัครมวยหู ก็สมัครมวยลายเข้ามาก็ได้ครับ มวยลายสายสู้อีสานใต้ ลายพิมพ์ 200 บาทใช้ได้ 5 ทิศ ลายเสียง 250 บาทใช้ได้ 5 ทิศ แล้วก็ลาย VIP รับแค่ตัวเล่นอย่างเดียว 200 บาทใช้ได้ 5 ทิศนะครับ เล่นได้มากกว่าเสียแน่นอน ให้ชนะมากกว่าแพ้แน่นอน เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ